มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ว้าว
มาละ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 เดี๋ยวนั่งไหนกันบ้างเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
ไม่ในไอ
นั่งไหนกันบ้าง
ไอไอฉาก cutscene มันยังมันยังไม่เห็นกันมั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ ไปกินบนนี่
เฮ้ย
เฮ้ยใครตดบนเครื่องวะเนี่ยยังเหม็นเลยโอ๊ย
<laughs>
เอาแล้วสั่นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย แมลงวันชนเครื่องบิน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแมลงวัน
<laughs> แมลงวันซูเปอร์แมน
เอาละ
อ้า
คือ
ยังอ่านเขาโปรโมทเกมในหน้าจอ iPad ยังไม่เสร็จเลยเออ อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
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 เลสเกล
ไอ้ที่อะไรกัน หิ้วใครไปวะเนี่ย
ใครวะ
ใครอะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรามั้ง
ใครโดนหิ้วหรือเปล่ามีไหม
ยังอยู่ครบไหมอยู่ครบไหม
อยู่ครบปะเนี่ยอยู่ครบสามสองปะเนี่ย
เอาแล้วใครมานอนนอนอะไรตรงนี้
นี่ลุก ลุกที่เดียวกันด้วย
ใคร
โอ้โห
อุ้ยทำไมเราหน้าตาเหมือนกันจังเลย เป็นแฝดกันปะเนี่ย เป็นแฝดกันแน่นอน
เอาว่าไง
เราเราเป็นแบบ
เอาวันนี้แฝดสองโอ้โหต้องหาของกินพี่ต้องกินของก่อน
เร็วๆเลย
โอ้ของ
นี่ไงกดตัว E อ่ะอันไหน E ได้กด E เลย
ที่ตรงหลังเครื่องบินไอ้ตรงตรงเอ่อหน้าเครื่องบินเลย
โอเค
นี่เหรอ
อ่าตอนนี้ถึงยุคที่ว่าต้อง
อ่าโอเคครับ
แย่งของกินกันแล้วสินะ
เอ่อมีซอสมาม่าเผ็ดเกาหลี มาสองขวด
โอ้ยเกาหลีเออหลีกเท่าไหร่ครับหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว เออ
เฮ้ยออกไปก่อนขอไปก่อน
ถึงแล้วเหรอครับผมเฮ้ยพี่ผมเดินผ่านผู้หญิงคนนี้แล้วผมได้อาวุธมาเฉยเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้จะเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกัน
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมผมหน้าตาเป็นไงเนี่ยผมเห็นพี่ฟางหน้าตาเหมือนกับคนนี้จัง
โอ้
เนี่ย
ยมันเหมือนกันหมดเลย
เอาเอาว่าไงแฟดหนึ่งแฟดสองแล้วแฟดสาม
โอ้โห
กดคลิกซ้าย
อุ้ยเก้าอี้เฮ้ยพี่มันล็อกอยู่ในกระเป๋านะอุ้ย
เฮ้ย
นี่ไงได้ของ
แล้วใครมาตัดไม้ตรงนี้ <laughs> รีบ
โอ้ต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ไอ้ผมได้ผมผมได้ไม้มาผมได้ไม้มา
เฮ้ย ระวังระวังไม้ทับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ต้นไม้เลยระเบิดวะ
ดีนะแข็งแกร่งเฮ้ยพี่ผมเจอเรือเฮ้ยนี่มันปลาตายนี่หว่าพี่ปลาปลาวันเกยตื้นปลาวันเกยตื้น
โอ้ไม้ ไหน หลบไปฉันจะเป็นวันพีชลูฟี่มาแล้ว
ปลาวันเกยตื้น
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
เฮ้ยเอ้าเชี่ยเลือดลด
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วยโ
ลดไปครึ่ง
มันไม่ใช่วาน
อ้โหนี่มัน มันคือหลามอ๋อคือหลามว่ามันฟันหลามได้ว่ะ
ฉลาม เฮ้ยฟันได้ฟันได้พี่
เฮ้ยโอ้โห
เด็กเนื้อเด็กหูหลามแล้วอือ
กด บีโอ้เอ้าโอ้
เอาผม เอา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 ถึงหัวหลามกันเลยพี่
<laughs>
ผมว่าเราลองว่ายน้ำไปเป็นบนเรือนะไหมมันว่ายได้ไหมเนี่ย ลองโอเค
มันจะมีฉลามมาบอก
ไม่น่ามีหรอกพี่มันเกยตื้นหมดแล้วอุ้ยอุ้ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลย
อุ้ยเตา
มีเต่า
อาจารย์อุเกว
มีเต่าอาจารย์โอเกว
นี่ นี่
ผมว่าบนเรือต้องมีวันพีซแน่
<laughs> ขออยู่ข้างบนก็แล้วกันนะ <laughs> ดูสามคนขึ้นเรือมันต้องมีฉลามแน่
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มี
ๆไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเคลงลง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหบนเรือ
เฮ้ยของกินเพียบ
มีหัวคนมีหัวคนพี่
ฮะ
บนเรือมีหัวคน
ไหน
เนี่ยมีคนมีคนโดนปัก
เฮ้ย มันมันแดกกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหเถื่อนอะ
ไม่ปรุงสุก
อ๋อพี่ฝั่งนี้เหมือนมีกระดูกโอ้โหเหมือนมันซาซิมิคนเลยเนี่ย
<laughs> ซาซูมิ
เขากินคนเลยเนี่ยตรงนี้คืออะไร
เฮ้ยตรงนี้นอนได้ตรงนี้นอนได้
ว่าแต่ห้องนี้ล็อกได้ทำไงนี่ อือหากุญแจหรือเปล่า
เฮ้ย เราต้องหาคีย์การ์ด
อืออ่ะอ่ะโดนใครวะ
เดินติดอัดกันใช่ไหม
มีตรงนี้ห่วงยางด้วยนะเขาเล่นห่วงยางหน่อยสิ
<laughs>
อุ้ยมีเงินด้วยพี่เอาเงินไปทำอะไรนี่ผมว่าเราควรออกมาจากที่นี่แล้วไปตัดไม้ดีไหม
ฮึบ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวตอนกลางคืนในพวกคน
เฮ้ยอือหือ
ครับอะครับ
ป่า
ปุ๊บ
โอ้ห่วงยางไม่มีประโยชน์
ไอ้ห่วงยางห่วยแตก
ผมยังไม่ได้ช่วยเลยเลยผมว่าเราต้องไปตัดไม้หน่อยพี่ตอนเนี้ยเรากำลังโดนหมายหัวจากกลุ่มคนป่าใช่ไหมพี่
นี่มันอาณาเขตของเขาเฮ้ยฆ่าเต่าฆ่าเต่า
ว่าเอ้าเอานกนกบินเข้าไปในหิน เอ้า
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 เอ้าพี่รู้จักชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่เปล่า
<laughs> นั่นมันแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ผมมาตัดไม้นะ
เกมดีคุณภาพดี
ไปครับ
กระดองแข็งมาก
เราได้เนื้อเต่ามาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวถ่ายคลิปประจาน
<laughs>
<laughs>
อย่า
<laughs> ทำลายสัตว์ป่า
ตัดตัดไม้ดีกว่า
เดี๋ยวผมตัดมาแล้ว
ดูการรีวิวการตัดไม้ครับผม
เนี่ยผมผมผมตัดตั้งแต่เช้าไม่ไม่ไม่ขาดสักทีไปแล้วอือเฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยระวังระวังล้มใส่
เฮ้ยหัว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 
ระวังล้มใส่
เว้ยเว้ยเว้ย
หัวหัวอ่ารอดไปรอดไปไปพี่แปะผมว่ามันต้องมีผู้รอดชีวิตหรือเปล่าพี่ในเมื่อแบบมันมีหลุมศพอยู่เงี้ย
อ่ะฮะ
คนมาก่อนหน้าเราแน่นอน
ใช่ใช่แล้วมันก็น่าจะเป็นอาหารไปแล้วมันแบ่งเป็นไม้เล็กๆยังไงพี่เฮ้ย
อ่า
มีคนว่าตัดไม้อะไรตรงนี้
เสียงอะไรวะ
เราเราต้องไปตัดพวกกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ถึงจะได้ไม้เล็ก
อ๋อเอา <laughs> กดย้ำมากโอเคอ๋อนี่คือของเราเก็บมาได้
อ่า อ๋อคือของที่เก็บได้ที่แบบ inventory inventory
มีถังแก๊ส
โอเคผมผมได้ไม้มาละ
เฮ้ยมีวิทยุด้วย
อุ้ยอุ้ยตกใจว่าแต่กดตัวอะไรพี่วิทยุเนี่ย
กดตัว คิว กดตัว คิว
ฮัลโหลฮัลโหล เช็ค one two three four five six seven eight nine ten
<laughs>
โอเคโอเคโอเคดูเรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องละ
เอ้าดาบหายเฮ้ยยังไงนี่
เฮ้ยผมได้ไม้มาเยอะเลยเนี่ยผมได้ไม้ไม้ stick มาสี่อันหนึ่งโอ้ยพี่พี่โคป่าพี่มันวิ่งมาแล้ว
อ๋อได้ละ อืม ไหนอะไรนะ ว้าว
มันวิ่งมาแล้ว
อ้าวแล้วกูจะวิ่งไปหามันทำไมวะ
ๆไหนไหน
ช่วยด้วย
เราเราต้องสู้แล้วเราต้องช่วยกันสู้
ว้าวว้าย มันกระโดดมัน
สวัสดีครับ
เฮ้ย
กระโดดมันเป็นกบเลย
อุ้ย
อุ้ยมาหลายคน
อือ อือ
เฮ้ยมันจะเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
มาดิครับมาดิ
เอาแม่งเลยเออเออ
ลุมลุม
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อือ
เออเอามันเอามันเอามัน
จะล่วงแล้วเอ้ยจะล่วงเอ้ยล่วง
อุ้ยอือมาดิมาดิอือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือ
ใครลงไปดมหินวะใครลงไปดมหินวะ
เฮ้ยล่วง อ่ะอ่ะอีโดนแดก
อืออือ
อีโดนแดก
รู้จักดาบพิฆาตอสูรเปล่าอือ
ไปแล้ว
ใครตาย
อุ้ยโอ้โหโอ้ยผมนอนพี่โอ้โหคนเหลือแห้งเจียวะเนี่ยตีไปสิบรอบไม่ตาย
ไททันวิปริต
เฮีย
ผมนอนพี่ผมต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยตอนนี้
ช่วยด้วย
อู้อู้
อะไรนี่มึงอะ
อู้
อ้าว
เออเออโอ้โอ้โอ้ยมันบัวขาวมันบัวขาวช่วยด้วย
อ้าวพี่ผมผมผม ผมผมตายไปแล้วพี่ผมตายไปแล้วพี่
โอ้ไม่
โอ้
ผม
อุ้ย
ไม่
รถมาจากที่นี่
ของของมันไม่หายของมันไม่หาย
ครับผมหาผมตายไม่นะ
เออ
เดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออเออ combo combo ไง
โอ้โหอยู่กันเป็นดงเลยพี่ผมว่าเราเราเราย้ายที่ไหม
combo combo อ๋อ
เราย้ายก่อนไหม
ว้า
อือ
เออเออ
ได้เลยที่ก่อนเดี๋ยว หินนี่กินได้ไหมอ๋อหินกินไม่ได้ลืมไปอืออือ
ก็ตายยากอะ
มาเด้
ก็ตายยากอะ
เออโอ้โหตัวบิดสามร้อยหกสิบองศาเออ
เรียบร้อย
เราเราปาดเนื้อมากินได้ไหมปาดเนื้อมัน
ได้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 
เดี๋ยว
พี่จะกินจริงดิ
เราเราเถื่อนของมันเลยนะเรากินเนื้อมันเลยไหนลองดิ
พี่ดูพี่ดูผมผมแบกคนไม่อยู่แบกคนเฮ้ย
แบกเหมือนกันนี่มา
นี่เราเราต้องวางมันลงแล้วชำแหละมันซะ
จำแหละไงนี่ต้องมีมีดก่อนหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงชำแหละมันชำแหละมันเออนั่นแหละเราได้ขามาแล้ว
เออ อยู่ดีก็ได้อาหารฟรี หัวมันกิ้งไว้นี่
เราเตะบอลกันไหมเตะบอลดีกว่า
เตะไม่ได้
นี่ดูดิ
ไหน
เนี่ยหัว ชั่ว ชั่ว
โอ้ยไฟเออร์
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนป่าคนป่าคนป่าไม่เคยเห็นไฟ
อ้าวอ้าวดับ
เอ้า
กดตัว L เราจะเรียกไฟแช็กขึ้นมาได้
งั้นเราเผาป่าเลยไหมพี่ เราเผาป่าแล้วไอ้พวกนั้นแบบมันจะได้เดซมอรี่หมดเลยไงเราก็กินเนื้อกันเองไงพี่เห็นไหม
แต่ตอนนี้เรารีบสร้างบ้านดีกว่าอย่าไปวางแผนบ้านก่อน
เหลืออีกหนึ่งครับขาดหนึ่งขาดหนึ่งโอ้ไม่นะ
เฮ้ยโอ้ยบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้บ้านหลังแรก
แล้วนี่บ้านบ้าน
โอ้ไม่โฮมบ้านนี้ขนาดถือว่าพอดีมากสำหรับนอนสี่คน
เอ้า
พี่พี่
ได้กองไฟแล้ว
แล้วเปิดยังไง
ทำลายได้ปะไฟแช็กทำลายได้ไหม
อ๋อเดินเข้าไปเลยโอ้กดตัว C เพื่อ save อ่ะเออดี
เราก็ต้องนอนอัดๆกันหน่อยนะพี่ผมดูจากทรงแล้วเนี่ย
ผมนอนมุมนี้ผมขอมุมนี้
ผมอยากผมอยากรู้ว่าไฟแช็กมันเผาบ้านได้เปล่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะกินได้จริงเหรอพี่ผมว่ากินฉลามดีไหม
ยิ่งกว่าคนป่าก็เราดิเลย
อันใหญ่เลยไปแล้วไปช่วยกันหามาห้าท่อนซุงกับ
เฮ้ย มีไม้แล้ว
ห้าท่อนซุงเร็วห้าท่อนซุง
กำลังไปตัดกำลังไปตัด
โอบามาโอเฟโร
โอ้ตกใจ
โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเรารอด
เรารอด
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
พี่ได้
ท่อนไม้ท่อนไม้
ท่อนไม้
ไปแล้วแล้วไปไป
รีบกลับมาก่อนรีบกลับมาก่อน
นี่ไหน เออเอาไฟลวกหำ
เอา
เอา
วิ่งลงน้ำ
เอา
พี่ลงน้ำ
เฮ้ย
เอ้ยสวยครับ
วิ่งเข้าบ้านนอนแล้วเว้ยเอานอนยังนอนไม่ได้นอนไม่ได้
ทำไมพี่ยังนอนไม่ได้
มันต้องรอให้หลอดหลอดพระจันทร์เต็มก่อน
อ้าว
โอ้เวรแล้ว เหมือนเราแบบมานั่งรอบกองไฟ ผมหิวผมต้องการกินข้าว
โอเคเขาบอกว่ามันจุดไฟได้เหรอ เฮ้ย
นั่นแหละ เราต้องปลอดภัย
โรแมนติก <laughs> แล้วทำไมมันมีไฟด้วยอ่ะ
เออเฮ้ยมันมีไฟฉายเหรอ
มันมีไฟฉายตรงข้างบนพี่ประตูเออ
เอาแม่งไปเผาเลย
นี่
เอ๊
เอาไป
เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยย่างคน
โอเคนอนแล้ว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 ตัวตัวแซดป่ะ
กดตัวแซดเพื่อนอน
โอเคผมนอนผมนอนผมนอน
ทำไมมันแออัดจังวะ
แออัดจิ๊บฝ่ายเลย
โอ้ยเริ่มหนาวแล้วรีบนอนแล้ว
กดแซดเหรอ
ตายกดแซด
โอเคฮะ
เหลือคนนึงวันแรกผ่านไปแล้วโอ้โหอุ้ยทำไมหน้ามืดอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้วะเนี่ยขาดน้ำ
ผมว่า อาหารต้องการอาหารอ้าวชิบหายใครร้องอะไรผมว่าเรากินเนื้อฉลามได้ไงอะพี่เดี๋ยวผมจะไปที่เอ่อเขาเรียกว่าเครื่องบินใหม่เผื่อจะมีเสบียงเหลืออยู่อุ้ยพี่มากินเบอร์รี่ตามพุ่มไม้ได้
แล้ว นี่เรา เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นมันเป็นพิษหรือเปล่า
เหรอ เก็บเบอร์รี่มาตอนนั้นน่ะ
อะ อะเอาเป็นพี่พี่เดี๋ยวผมผมไม่รู้ผม
อุ้ยได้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 
กินไปละ
กินได้กินได้แต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะอ๋อ
พี่ผมเจอแม่น้ำลำธาร
<laughs> ไม่นับลำธาร
อุ้ยแม่น้ำลำธารนี่มีกล่องเยอะเลยนี่พี่น้อง <laughs> ผมจะไม่บอกแล้วกันนะถ้าบอกแล้วอะทรัพยากรจะเหลือน้อยฉันจะเป็นคนเล่าคนสุดท้ายของกลุ่มนี้
ฉันเห็นแล้วล่ะนะ
บาย <laughs> มีชื่อบอกด้วย บอกตำแหน่งชื่อ
อันนี้ก็เห็นครบละ
อู้เก็บดอกไม้มากินได้
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่กินดอกไม้
ร้อย ใช่ใช่นี่ดอกไม้พวกเนี้ย
มาปลูกด้วย
เนี่ยนี่ตามเก็บเอาเรื่อยๆเลยแต่มันกินได้น้อยมาก
โอ้พี่มาอาบน้ำก่อนพี่มาอาบน้ำก่อน
สะอาดอยู่แล้วเอ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไร <laughs> นี่มันนายกนายก
เฮ้ยนายกเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่มันกินได้ไหมลองกินดูไหมพี่
<laughs> นายก <laughs> อยากกินเนื้อนายกว่ะ
พี่ นี่ไงพี่
เฮ้ยมาชำแหละ
นี่ ชำแหละเนื้อ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีเนื้อเต่า
ชำแหละ
ตรงนี้มีเนื้อพี่ตรงนี้มีเนื้อ
แอร์ เนี่ยเนี่ย
มีเนื้อตรงนี้ มีเนื้อตรงนี้เอ้ยนี่ได้นกแล้ว
อืมอยู่มากี่ปีวะ
แน่เด็กแล้ววันนี้ได้เด็กแล้วเอ้ย
เฮ้ยอ่าทัดไปหามากิ่งไม้ให้หน่อย
นี่แน่ชอ
เอาเอาหินตบนกพี่เอ้ย
เออเอ้ย
โหดร้ายกันไปแล้ว
เอ้ ย เอ้ยได้เฉย
ทำแล้วหินตบนกเลยกันมาเนี่ยเฮ้ยแฟนไปเราไปสำรวจโลกกว้างเลยพี่ว่าแต่นี่ผมตัวตัวเปื้อนหมดเลยนะผมอาบน้ำยังไงวะเนี่ยตรงนี้เหรอ
อืม เฮ้ยพี่ใส่เสื้อผ้าเฮ้ยมันสามารถกินน้ำได้
จะบอกว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งเยี่ยวไป
อืม เออ
ตอนนี้ก็ยังเยี่ยวอยู่
อ๋อเรียบร้อยติดพิษ
ยังยัง ใช่เหรอ
<laughs> แก้กระหายได้แต่มันติดพิษเออว่าเฮ้ยเป็นตัวอะไรอ๋ออ๋อนายกนี่ว่ะ
เอ้ยนายกนายกนี่เอามาอีกอันหนึ่งเดินตามนายกเผื่อไปเจอรังนายก <laughs> เฮ้ยผมได้เห็ดเอ้าผมกินเห็ดแล้ว
เจอตัวที่ใหญ่กว่า แล้วเป็นไร
ผมเต้น ตัวผมชัก คืออะไรวะ
ไม่นะ
ลาก่อน
กวางกวางกวางนี่อยู่ได้เป็น
นี่เป็นของข้านี่เป็นของข้าเอ้ยใครชำแหละเนื้อกวาง เฮ้ยกวางผมได้ลูกเบสบอลมาด้วยพี่
เรียบร้อยได้กวางมาแดกลุยได้หนัง
อุ้ย เฮ้ยพี่ตรงนี้มีที่ทำอาหารด้วยพี่ผมเจอผี
ไหน
ไหน
ตรงผมเนี่ย
เรากำลังไป
ทำไมเราต้องตื่นเต้นกับผีด้วยวะแต่ที่เราจะวิ่ง
มันนั่งดมกาวกันอยู่แน่เลยเนี่ยมันมั่วสุมนั่นน่ะ
<laughs> ดมกาว
เฮ้ยเฮ้ย
สองตัวเนี่ยพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมเนี่ยมันนั่งดมกาวพี่เห็น
เฮ้ยสองตัว
ดม
ไหม
เอาแม่งเอา
ด้วยดมด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้
เอามันเลย ด้วยพลัง
ย
พลังแห่งหอกศักดิ์สิทธิ์เฮ้ออ้าว
เฮ้ยมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
อ้าว
เฮีย
ใช่ไหม
ไม่พี่มันมีอาวุธ
เฮ้ยมันมีอาวุธเฮ้ย
เออ
ชิบหายละชิบหายละ
เปิดก่อนได้เปรียบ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 
เอาละครับตอนนี้มวยไทยสองคู่นะครับเขากำลังฟาด
เออ
เปิดก่อนได้เปรียบ
ฟันกันอยู่นะครับผม
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชว์ มาได้ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเอ้
เออ
ย
เออตายตายตาย
เออ เออเออดมกาวเหรอไม่ชวนไม่ชวน
อืมไม่ทวนดมหัวขาด แขนขาด
นายกนายกไม่เกี่ยว
เฮ้ยนายก นายก
นายกไม่เกี่ยวลูก
อืม
เฮ้ย
ไปเจ็ดปีแล้ว
อยู่มานานแล้วอยู่มานานแล้ว
เออ เออนั่นมันเสากระทงเรือไม่ใช่นั่นนะ
ไม่ไม่มีมีสิ่งที่เฮฮากว่านี่ไงตู้คอนเทนเนอร์ไงทางนี้ทางนี้ นี่
แป๊บนึงนะพี่กระเป๋าเต็มเลยตรงเนี้ย
อู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยกระเป๋าเต็มเลย
และตอนนี้ผู้รอดชีวิตทั้งสามคนเขากำลังตื่นเต้นกับกระเป๋าและก็ทรัพยากรที่เหลือน้อยเต็มที
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอไอไอ ไอไอตัวนายกนี่มันจะมากัดผมปะเนี่ย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่กัดนะอู้
ตู้คอนเทนเนอร์นี่เปิดได้ปะ
ว้ายว้ายตกใจ
อ้าวอยู่นี่
ผมผมกำลังตีกระเป๋าอยู่และไอ้นายกแม่งเดินมาสวนเรียบร้อยเลย
โอ้ อุ้ยพี่
เฮ้ย
วงจรอะไรวะ
เอ้ยอ่าโอ้คอมพิวเตอร์เราจะได้ประกอบคอมพิวเตอร์กันแล้วเราจะเป็นสตีฟจ็อบส์
พี่ผมว่าตรงกลางเกาะนั้นน่ะมันมีอะไรแล้วนั่นน่ะอ๋อมีแค่หิน
โอ้ อุ้ยกระจก ผมทุบไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มันตรงนี้มันเขตของผู้คนป่าไม่ใช่เหรอนี่ไงมัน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 มีปักปักหัวคนไว้นี่อ่ะถ้าเรามายุ่งกับเขตมันมันก็จะฆ่าเรานั่นเอง
โอ้โห เอ้ย
เฮ้ยฟ้าผ่า
ใครพูดอะไรวะโอ้ยเต็มแล้วคอมพิวเตอร์เต็มแล้ว
เฮ้ยกล่องอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้า
พอดีแบบตกเครื่องมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นเหมือนการ์ดจออ่ะไอ้พวกนี้ลักลอบขนการ์ดจอเข้าประเทศแน่ๆ <laughs> อะไร
เฮ้ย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 ชิบหายละชิบหายละ
<laughs>
พี่ด่วนเลยด่วนเลย
อะไร
กำลังไปช่วย
ประมาณสองตัว
ไหน
สองตัวพี่แต้ปลาเผาไปสองรอบไม่เคยโดนเลย
อุ้ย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 นี่มันตัวอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ย
อาเบะอะพี่อาเบะอะ
โอ้
เฮ้ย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 
เออเฮ้ย
อาเบะอะ
มึงจะลงมาทำไมเนี่ย
เอ้ย เออเอออุ้ย
โอ้โหแม่งโดดมาเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เออ
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยกิกกี้เหรอเนี่ย
combo ต้อง combo นี่เรียบร้อย กลายเป็นอีลาตีเลย
เออ
เออ
เออเออ
เออนั่นแหละเออ
เร็ว
ไอ้หมดป่ะพี่หมดป่ะไอ้ผู้หญิงยังไม่ตาย
เออ
ผมกินข้าวก่อน
เอาเฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอ เออ
ยังไม่ตายเลยนี่ขนาดยมบาลยังลังไว้ไม่อยู่
นี่